สวัสดีครับ ลูกค้าทุกท่านผมบุ๊กและทีมงานร้านยางเจริญรุ่งเรืองยินดีต้อนรับนะครับ วันนี้ลูกค้า Hilux VIGO นะครับลูกพี่ลูกค้ารุ่นใหญ่ของเรานะครับ เข้ารับบริการเปลี่ยนยางรถยนต์นะครับ เลือกใช้เป็นยางแบรนด์นะครับ สองห้าห้าทับห้าห้า อาร์ สิบแปด นะครับ ยาง Nitto เอ็น ที สองศูนย์ เอส ดี นะครับ ตัวนี้เป็นราคาโปรโมชั่นพิเศษนะครับ เนื่องจากเป็นยางใหม่แต่ปีลึกนิดนึงนะครับ แต่ลูกค้าไม่ซีเรียสนะครับ เนื่องจากราคาถูกไปกว่ายางใหม่ปีใหม่เนี่ยประมาณเกือบเท่าตัวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเล่นตัวนี้ได้ครับไงก็คุ้มแน่นอนได้ทั้งยางพรีเมียมนุ่มเงียบ แล้วก็ราคาที่ดีมากกว่าท้องตลาดประมาณเท่าตัวหนึ่งนะครับ ใช้งานในชีวิตประจำวันได้ปกตินะครับ ไม่มีประเด็นอะไรนะครับ เนื่องจากการเก็บในอุณหภูมิของเราเนี่ยถือว่าเป็นการเก็บรักษายางที่ดีมากๆนะครับ พร้อมบริการติดตั้ง setup นะครับเรียบร้อยนะครับยาง Nitto เอ็น ที สี่สองศูนย์ เอส ดี เป็นยางที่นุ่มหนึบอยู่แล้วนะครับผมอันนี้ไม่ต้องอธิบายกันเยอะนะครับ พร้อมบริการตั้งศูนย์ให้เรียบร้อยครบจบในที่เดียวที่ร้านยางเจริญรุ่งเรืองนะครับสำหรับพี่ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจยาง สองห้าห้าทับห้าสิบห้า อาร์ สิบแปด ราคาโปรโมชั่นดีๆตัวนี้นะครับ Nitto เอ็น ที สี่สองศูนย์ เอส ดี นะครับเรียนเชิญได้ที่ร้านยางเจริญรุ่งเรืองนะครับโทร ศูนย์ แปด หก ห้า หก เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า ผมบุ๊กและทีมงานยินดีต้อนรับนะครับ สวัสดีครับ